เด็กทอยนะครับ วันนี้มาดูผ้ายางนะครับ ตัวนี้เป็นผ้ายางปูที่นอนเด็กนะครับ เพื่อกัน ไม่ให้ที่นอนเปียกนะครับ ลักษณะตัวผ้ายางนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ชั้นบนนะครับจะเป็นผ้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเนื้อผ้า เพื่อไม่ให้ น้องนอนแล้วเหงื่อออกแล้วก็ร้อนนะครับ ตัวด้านหลังนี่เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกนิ่มๆนะครับ ก็เมื่อเวลาเด็กปัสสาวะหรือว่าฉี่หรือโดนน้ำอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเนื้อผ้าก็จะซึมเข้าไปนะครับ แต่ไม่ได้ซึมซับเหมือนผ้าสักหลาดนะครับ ก็ยังมีความเปียกอยู่นะครับ ตัวนี้เพียง ทำเป็นผ้าเพื่อไม่ให้น้องร้อนนะครับ มี2ขนาดนะครับ ตัวผ้ายางนะฮะ ก็มี 60 80 แล้วก็ 70 90 นะครับ ก็เทน้ำให้ดูนะครับ ถ้าได้ผ้ายางไปให้ซักก่อนนะครับ ตอนนี้มันมาจากโรงงานมันยังไม่ซับน้ำดีเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ น้ำก็จะค่อยๆซึม ดูด้านหลังนะครับ ตอนนี้น้ำจะไม่ซึมออกข้างหลังนะ เพราะว่าเป็นผ้ายาง จะเปียกเฉพาะด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์เล็กนะครับ 60 คูณ 80 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไซส์ใหญ่ 70 คูณ 90 นะครับ สินค้ามี 4 สีนะครับ ชมพูเหลืองฟ้าเขียวนะครับ ตามนี้นะฮะ